มาเลยเพื่อนเพื่อนจวดจวดไปเลย จวดจวดไปเลยวันนี้หิวหิวหิวทำงานบ้านเสร็จแล้ว Vivi ไม่ให้ฝุ่นจับบ้านพะนะไปเลย อยากมีเมนูวันนี้ อยากทานตอนแรกว่าจะทำต้มจืดแต่กลัวมันไม่ซีซาดบางครั้งก็อยากทำต้มยำไปเลยเพื่อนมาหันมาฝั่งนี้ <laughs> หันมาครัวครัวครัว Vivi ทำอะไรคะ ตอนแรกแต่ว่าจะทำต้มจืดมะละ มะละแมวแมวพะนะพรุ่งนี้จะทำฟักทอง จากสวน Vivi ก็เลย เพราะต้มจืดหนึ่งเราต้มน้ำซุปเอาไว้ใช่ไหมคะ ดู ดูต้มจืด Vivi น่าทานไหม ต้มยำน้ำใสหนูชอบชอบ ป๋าครับป๋าขา เนี่ยต้มยำอุ้ยหอมข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ จะตัก ต้มยำ มีลูกโดดด้วยซ้ำ ต้มยำนี่ก็ต้องใส่มะนาวใครอยากปรุงมะนาว สามชิ้นอันนี้คือหนึ่งลูก เปรี้ยวๆนี่ข่ามีข่าด้วย มีข่าด้วยนะคะ ต้มยำน้ำใสค่ะ เพื่อนๆต้มยำกุ้งน้ำใสกุ้งตัวโตๆหนูชอบชอบ นะคะเพื่อน หิวยัง อย่าพักกันเบิ่งแต่ YouTube ไรเด้อพี่น้องแมวไอ้พักสาย พักสายตาไว้ที่ต้มยำกุ้ง นะคะวิธีทำต้มยำกุ้ง ก็จะมีต้มยำกุ้งนี้มันง่ายมากใครชอบ นะคะรสชาติ จะจะเราได้ซดน้ำร้อนๆใช่ไหมเพื่อนเราได้ซดน้ำเพราะว่า เราอาจบางคนจะใส่ผักบางคนไม่ใส่ ต้มยำข่าตะไคร้ใบมะกรูดแค่นี้จบ แต่บ้าน Vivi มีผักแพรวก็เลยใส่ผักแพรวลงไปให้ ให้รสชาติใส่ลูกโดดใส่กระเทียม นะคะ อัน ต้มยำน้ำใสบ้านเรานั้นเราก็จะบีบนะ ใครอยากปรุงด้วยพริกป่นนะพริกป่นเผ็ดมาก แต่ ค่อยปรุงไปแต่ Vivi ก็มีลูกโดดอยู่นะจ๊ะเนาะ ลูกโดดบุ้ยพริกเป็นลูกๆนะคะข่าอ่อนข่าอ่อนใส่ข่าอ่อน พวกเจ้าเห็นข่าอ่อนบ่เป็นปั๊บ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 ไปซดไปซดข่าอ่อนอ่อน สดได้เป็นสมุนไพรนะคะ ข่าก็จะเป็นสมุนไพรในการขับ ขับลมขับลมนะคะ บีบมะนาวแล้วก็ไปเลยนะคะพริกป่นก็เตรียมไว้แล้วค่ะ เมนูนี้ชอบไหมจวดจวดไปเลย หิวแล้ว <laughs> เป็นลุกลี้ลุกลน <laughs> ความหิวนะคะ สดสดได้ใส่ใจแล้วก็บีบมะนาวลงไป ต้มยำน้ำใสหนูชอบชอบนะคะ บีบมะนาวลงไปเลย บีบมะนาวลงไปเพราะว่าถ้าต้มยำเราต้องมีมะนาวจากสูสดไปดูก่อนว่าเราจะใช้สองกีบสามกีบ ต้มยำน้ำใส ไปเลยค่ะ หิวยังใครหิว ใครอยากเปรี้ยวๆก็เดี๋ยวซดดูก่อน ใครอยากเปรี้ยวๆก็เติมไปสองสามชิ้นมะนาวนะคะ พริกป่นใครตอนนี้น้ำใสไว้ก่อน เพราะว่ามีลูกโดดแล้ว บางคนก็จะเอาพริกป่นโรยๆนะคะ คนก็จะเอาพริกป่นโรยสักนิด ให้มันรสชาติ โอ้ว่ะ <laughs> อุ้ยอุ้ยจัดจ้านจัดจ้านนะคะ จัดจ้านจัดจ้าน จัดจ้านจวดจวดไปเลย เอ้า เปิดไฟหรือยังนี่นะคะ ไปไปซดซดเล่นเล่นสดร้อนร้อนแล้วก็ สดร้อนร้อนแล้วก็ นอนหลับสบายด้วยสมุนไพร ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะนาว ต้มยำบาย Vivi ไปเลยจ้า <laughs> ปลอกโป๊กเป๊กหิวเลย ใครหิวยกมือขึ้นปะปะไปซดไปซดร้อนๆจะได้มีพลังนะคะเพื่อน love love ทุกคนต้มยำน้ำใสหนูชอบชอบไปเลยค่ะเพื่อนๆ ที่รักทุกคนไปเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะต้มจืด ต้มยำต้มจืดว่าจะต้มจืดมะระนี่มะระเมืองนอกเป็นมะระแบบนี้มะระแมวว่าจะทำฟักทองอยู่พรุ่งนี้ว่าจะทำตุ๋นฟักทองไม่ใช่ ฟักทองเขาเรียกอะไรบ้างเราฟักทองสังขยานี่ลูกเล็กๆพอเลยนะคะปะไปเลย จวดจวด